เออไม่เคยไปสำรวจห้องนั้นเลยห้องนี้มีอะไร เอ้า สวัสดีเราคนดูทั้งหลาย ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง BABYBAD กับคุณตำรวจสุดมึน โอ้หกสิบเจ็ดแล้ว อีกนิดนึงจะจบแล้ว ถ้ายังขยันเล่นอยู่นะ
Stajać! Nasz adrowni niepróżna denna ać gomtra.
อืม มืดอย่างนี้หน้าฝนหรือเปล่านะเนี่ย เออไม่เคยไปสำรวจห้องนั้นเลยห้องนี้มีอะไร
Atajcie.
เอ้า นายอยู่นี่เหรอ
Iliot sabik saraszta?
ลงมาจากรถด้วยจ้า นายมีหมูเหรอ หมูจริงปะเนี่ย
Atajcie.
หมูนี่นับเป็นสินค้า ที่เอาไว้กินสินะ มันเราต้องกินหมูด้วย ไอ ไอ เอ็ม แปดหนึ่งหนึ่งสี่ ยู เอช อืมอืมอืม อืม เอ็ม แปดหนึ่งหนึ่งสี่ คิว เอช โอเค ชั่งน้ำหนักหน่อยนะ สี่สองเจ็ดห้า สี่สองสี่ศูนย์ เอ้า น้ำหนักไม่ได้นี่ หมูมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนรถไมโครยี่หก ไมโครยี่หก ฮะ เดี๋ยว ฉันดูผิดหรือเปล่านะ ขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ย นี่มันรถคนละยี่ห้อเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชื่อนายหน่อย ซูเลน ชื่อก็ไม่ตรง อ๋อ ผิด อ่า ไม่ให้ละกันระเบียบทางการเข้า ชื่อไม่ตรง เอ็ม เก้าห้าห้าขีด จี วันใช้ได้ถึงพฤษภา วันเกิดวันหมดอายุสิบสี่ มันจับพวกอย่างนี้ถูกปะ ไม่ถูก คงไม่ให้ผ่านนะจ๊ะ
Baraż to oszybka!
อืม โอ้โหยางแบนมาแต่ไกล อืม มาเลยจ้ามาเลย สามสี่แปดศูนย์
Atajcie.
ลงมาลงมา รูปถ่ายไม่ตรงด้วยเหรอ ขอเอกสารด้วยจ้ะ
Atreć, akrovrotaj. Istu albarak zavdry, ada kagastamski. Adar kaszali, wecz to ilio pochwyćtajt na szedy.
ยางแบนหนึ่ง อืม ไอพวกที่คุยเยอะๆนี่ไม่ได้เลยจริงๆ เดี๋ยว เอานี่ไว้นี่ อ่า จึ๊บ
Alać meno.
O, obartna robota. Wy butru otliksomo.
จับก่อนได้ไหม
Barasto, cipka.
เดี๋ยวขอมาสำรวจหน่อย น่าจะมีเยอะกว่านี้นะ จะได้จ็อบพิเศษ ไม่ไม่มี ไฟแตกด้วย ต้องจับก่อนเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวเกิดเรื่องอีก ไม่มีฮะ
Ada? Arosko wariszu.
เก็บกวาดหน่อยเพื่อน โอ้ภารกิจหายไปแล้วหนึ่ง เค อี เค อี คิว สินะ
Snego dainara.
โอ้สุดยอด ลงมาด้วยครับ
Obar, nie madre problema.
อืม ถังปลาส่วนประกอบ นี่อีกเหรอ เดี๋ยว อาซาวี รถยี่ห้ออาซาวี สองแปดเก้าศูนย์ น้ำหนักสูงสุด อ้าว น้ำหนักเกินนี่ ไม่ได้ ชึบ <laughs> เข้าดีๆไม่ได้ อ้า
Mi madre rozpravidelić to gruzku.
ตัวไหน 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 อืม
Chodź was idu.
เก็บกวาดเพื่อน
Maduro.
ใช่ น้ำหนักรถมันไม่ผ่าน ฉันตามันไม่ลายหรอก อืม เดี๋ยว รูปถ่าย F E R U Z รากอยเหรอ อืม นี่เขียนตัวแล้ว ไม่ผ่าน โอ้ย
Nie tap.
โอ้โห นี่ยางแบนหรือยางจมวะเนี่ย โอ้ยยังไม่ทัน
Witajcie, wariszy Mamadio.
<laughs> ยังไม่ทันร้องขอเลย
Kurka, a ja madro перевозка эти грузку. Менон шелазна тает трену денная аму.
สองเจ็ด
А я знаю, че то вачка регулка, зато пропшая перевозку менон.
สอง เก้าซี เอ็ม เฮ้ยเงียบหน่อยได้ไหมมันเสียสมาธิ
А да он избывает и работца.
อืม สามแปด สามแปดสามศูนย์ อืม ปลาดุก ยี่ห้อรถ โอเค น้ำหนัก ผ่าน
Propsze, madre i astaro.
เข้าสอง ซี เอ็ม โอเค ยางแบนรู้สึกจะโดนไปสองนะยางแบน อืม กระจกมองข้างโอเค ไฟท้ายมีโอเค อืม เอ๊ะ อืม <coughs> น่าจะไม่มีอะไร
Arosko wariszu.
หน้าตาตรง ชื่อตรง อ้าว ไม่อนุญาตครับ รีบจบ รีบจบ
Ona ja nie ta pot.
อ่า
Atajcie.
บริษัทเลยครับผู้มาใหม่
Obarto. Ilio, od sabik saraszta? Akro nurmajesz menopsza.
วาย ดับเบิลยู เอช สี่สามสองหก เอ โอ สี่สามสองหก เอ โอ สี่สาม เอ้ย สี่สามหกสอง เอ โอ โอเค กระจกข้างหายไปหนึ่ง อืม ดูชื่อสิ M A N G A L T U N G A L A G A G A T U M G G A L A G น้ำหนักรถอาซัมเจ็ดสิบสอง สองพันสาม โอเคสองสาม มีใครไหมเอ่ย มีใครอยู่ในนั้นไหม โอเค
Ada. At Maduro.
โอ้วันนี้น่าจะสงบสุขนะ สารเคมีหนึ่ง สบู่สี่ เตาแก๊สหนึ่งโถส้วมหนึ่งโอเค อ้าว วันนี้จะไม่ให้ใครผ่ากันเลยหรือไงนะ
Ataju, siem rachowy.
โอ้วันนี้เคลียร์ไวมากครับ เพราะขี้เกียจตรวจละเอียดแล้ว <laughs> นายชื่ออะไร ไป ไปที่รถซะ โอ้โห ดีใจเรื่องงานไว
Siemać rabotca. Atma wymadre oddycha.
แหมทีหลังตรวจอย่างนี้ดีกว่า เออ เจอจุดผิดปุ๊บส่งเลย ได้ไวๆเอา อืม ไปส่งผู้ร้ายก่อนแล้วกัน เฮ้ย วันนี้ไม่มีคนดักซุ่มยิงเว้ย มันคงจะมาซุ่มไปหรอกบุหรี่แค่สองซอง เอาจริงดิ อ้าว นี่แค่บุหรี่สองซองนะเฮ้ย ไม่ได้สองซองดิ กี่คอตตอนนะสองคอตตอนเหรอ สองซองมันดูเล็กไป ว่าแต่นายตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เงียบสุดยอดสงบเสงี่ยม ชึบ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 นักโทษมาส่งครับ
Ada? Otlikso. My zavtry.
จึ๊บ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฉียด ไอคนนี้มันไม่มีอะไรทำด้วยไงนะ โอ้โห สุดยอด ต่อไปก็ เอาของกลางไปส่ง ใช่ไหมนะ โอเค ใช่ โอ้ เออเออ โอ้ยมันยังโหลดกำแพงไม่เสร็จเลยเนี่ย นี่ นี่แหละจุดออกของเรา
Atajcie, wariszu komandiru. Hm? Obarz na roboc.
อะไรก็ยี่สิบสี่เหรียญ
Was pochwytili adrowni kontrabandy.
อืม ส่วนใหญ่น่าจะขับชนมากกว่าโดนผู้ร้ายยิงอีกนะ รถฉันเนี่ย ต่อไปกลับบ้าน ไปนอน วันนี้นอนไวหน่อย สวัสดี ขับแบบปกติสิ แบบไม่ต้องมีไซเรน เฮ้ย โอ้โหจ้ะ เกือบแล้ว เกือบเป็นโศกนาฏกรรมแล้ว ถึงที่หมายแล้ว
At Maduro.
ซ่อมรถไหนเพื่อน
Ada Amana.
Atajcie powrotny, wariszu.
นอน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  ไม่เคยเปิดไฟ เปิดไฟนอนดีกว่า โอ้วันที่สิบเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย
Warisz,
ถ้าทางจะมีปัญหาอีกแล้ว
eto aż na opoka. Budrowy bagryszta eto daniezi?
ภารกิจแทรกเหรอ โอ้ สู้สิ จะไปยอมดูกระสุนสิสามร้อยสี่ร้อยนัดโอเค
Snego dajnara.
นึกว่า อี พี นี้จะแบบเงียบๆซะหน่อย ไปถึงที่นั่นก่อนหมดเวลา ที่ไหนแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคตรงยาวเลย ไปยา มันจะไปไม่ถึงตรงนี้แหละเออขวานเหรอเบอร์อะไรนะเบอร์สาม เฮ้ย อ๋อพูดเดียวกันเหรอ <laughs> ตกใจเห็นวิ่งมา เขายิงอะไรกันนะ โอ้เห็นแล้ว เฮ้ยขอไปอยู่ใกล้ๆหน่อยปึ๊บ แล้วยิงใครอะเพื่อน มีเวลาตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้มายิงมามาสำรวจ เอ้า โอ้โหสุดยอด ต้องโดนอ้อมหลัง วิ่งปึ๊บสไลด์ อยู่ไหน มันโดนระเบิดกันเองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงฉันเพื่อน โอ้โหมาเพียบเลย อืม headshot ไปทีนึง หลบหลังหลบหลัง มันต้องงงแน่ๆอะไรวะ โอ้โห เออทำไมท่าตายนายสวยจังเลย โอ้ไม่ได้ปืนไม่ได้อะไรเลย โอเคยังเหลือสามร้อยนัดอยู่งั้นยังไม่ซื้อของแล้วกัน
Atajcie powrotnej, warysz.
นอนจริงๆแล้วนะ แหมกะจะเล่นต่ออีกวันหนึ่งอ่า อ่ะนอนแค่นี้กัน อี พี นี้สั้นหน่อย บ๊ายบายนะจ๊ะ